ThaiPBS ยังคงเกาะติดปัญหาของเด็กยากจนพิเศษในพื้นที่ชายแดนนะคะ แม้ว่าวันนี้จะมีการเปิดเรียนเป็นปกติแล้ว แต่ว่างบประมาณที่แต่ละโรงเรียนได้รับสนับสนุนก็ไม่เพียงพอกับการดูแลเด็กกลุ่มนี้ค่ะ หลายโรงเรียนเลยใช้วิธีการระดมทุนและหารายได้เสริมจากการทำสินค้าต่างๆมาขายค่ะ
สามเณรโรงเรียนเวียงแหงปริยัติศึกษา ตำบลเมืองแหง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ ช่วยกันทำขนมทองม้วนและผางประทีปขาย ตามโครงการอาหารมื้อเพลให้เณรได้ศึกษาธรรม โรงเรียนแห่งนี้มีสามเณร112 รูป ส่วนหนึ่งเป็นลูกของแรงงานข้ามชาติ แต่ละเดือนได้รับงบประมาณอุดหนุนจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ 140,000 บาท แต่รายจ่ายสูงเกือบ 300,000 บาท จึงเป็นที่มาของการหารายได้เสริม
เพื่อที่จะแลกเป็นปัจจัย นำปัจจัยนั้นมาสู่โครงการอาหารเพลโควิดที่ผ่านมา ก็ยังจะไม่มีนักเรียนที่เพิ่ม แต่ถ้าหลังจากตรงนี้ไปนะฮะหลังจากที่ ในส่วนของ ด่านพรมแดน นะครับเปิด ก็คงจะมีในส่วนของเด็กพลัดถิ่นที่จะต้องติดตามผู้ปกครองมานะฮะแล้วก็ ที่นี่อาจจะมีจำนวนเพิ่มขึ้น
ไม่ต่างจากโรงเรียนอีกหลายแห่งที่เสริมหลักสูตรทักษะอาชีพให้เด็กมีรายได้เสริมเช่นเบเกอรี่ และลูกประคบสมุนไพรของโรงเรียนบ้านปางป๋อที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.ครูบอกว่ารายได้ของผู้ปกครองที่ลดลงกระทบโภชนาการของเด็กๆแม้จะดีขึ้นหลังโรงเรียนเปิดเทอม แต่ที่ยังน่าห่วงคือกลุ่มเด็กยากจนพิเศษครอบครัวมีรายได้ต่ำกว่าเดือนละ 3,000 บาท
และปีนี้เพิ่มเข้ามาก็คือในเรื่องของกิจกรรมแปรรูปสมุนไพรก็คือทำพวกลูกประคบทำน้ำมันสกัดนะคะ ซึ่งตรงนี้ถามว่าจะเอาไปช่วยเสริมอย่างไรก็คือถ้าเรา จัด กิจกรรมการเรียนการสอน แล้วก็ทำให้เป็นระบบ ผลิตภัณฑ์ที่นักเรียนทำได้นะคะ ก็จะเข้าสู่ห้องสหกรณ์แล้วก็จำหน่ายให้กับนักเรียน แล้วก็นำกำไรที่ได้ก็แบ่งปันให้กับนักเรียน
ปัญหาเด็กยากจนทำให้โรงเรียนทั้ง 12 แห่งในอำเภอเวียงแหงริเริ่มโครงการก้าวนี้เพื่อเด็กน้อยต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 โดยการเดินระดมทุนในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาได้เงินรวมกว่า 200,000 บาท
แต่สิ่งที่เราได้ในก้าวนี้เพื่อเด็กน้อยครั้งที่1และที่2ที่ผ่านมา คือความสามัคคีของชุมชน และพลังอันยิ่งใหญ่ ของชุมชนที่เห็นความสำคัญ ที่พวกเราทั้ง12โรงได้กระทำ เพื่อที่จะให้เด็กน้อย ได้รับทุนการศึกษา
เงินจากโครงการก้าวนี้เพื่อเด็กน้อยจะมอบให้แก่เด็กๆที่เรียนดีแต่ยากจน โดยคณะทำงานตั้งเป้าจะทำโครงการนี้อย่างต่อเนื่อง และหวังว่าเด็กที่ได้รับทุนจะเห็นคุณค่า ตั้งใจเรียนและกลับมาเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่นต่อไป